สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ วันนี้เอาของมาส่งให้คุณพี่นฤนาถนะ เรามาดูกันนะครับของด้านในนี้ครบหรือเปล่า ได้นับได้นับไหมพี่ว่ามีกี่องค์ ผมนี่ก็แทบจะไม่ได้เลยนะ
นี่ น่าจะหลายองค์
หลายองค์นะครับ อ่า ต้องบอกว่าชุดนี้สวยทุกองค์เลยนะคุณพี่ นะครับ มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ
ผมเอาน้ำมาให้
บ้าไม่เป็นไรครับคุณพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อน้ำมา
อ่า นี่นี่นี่ ชมก่อนนะครับ ไม่รู้ครบหรือเปล่า น่าจะครบนะครับเพราะว่า
ไม่ เพราะหนูแพ็คเอง
แพ็คแพ็คเอง
เชื่อคนโบ๊ทนั่นแหละเชื่อคนโบ๊ทนั่นแหละ
ครับขอบคุณมาก
ถ้ามันไม่อยู่โกดังหลายวันหนูก็ไม่กลัว
แล้วผมกลัวเพราะว่ามัน
กลัวพากลัวมาไม่ถูกกัน
อันนี้
กลัวลง
อันนี้อันแรกเป็นพยัญ อันนี้พยัญนะครับ
กลัวไม่ถูกอืม
อันนี้เป็นพยัญพยัญของหลวงปู่หลิวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม เออ อันนี้คาถา
ไม่เป็นไรนะ
นี่ใบคาถา อันนี้สองผืนเลยนะคุณพี่ นี่ครับ พยัญผืนใหญ่นะครับ นะบูชาเสริมโชคลาภนะตัวนี้
เดี๋ยวไปไปเอาน้ำมาก่อน
นะขอบคุณมากครับคุณพี่ แพ็คดีนะครับ เนาะ
ครับพี่
ต้องบอกว่าแพ็คแพ็คให้ดีตลอดนะครับ ยกเว้นว่ากล่องจะหมด อันนี้เป็น รุ่นอะไร อันนี้มีพระสมเด็จ นะครับ พระสมเด็จปีสามเก้า ปีสามเก้าฐานแซม
ครับ
นะยังสมบูรณ์สวยสมบูรณ์เหมือนเดิม
ถูกครับ
นะครับ ผมเน้นแอดมินเขาตลอดนะแพ็คสวยๆใช้ได้ใช้ได้ ช่วงนี้องค์นี้น่าจะเป็นช่วงกล่องหมด
ขอกล่องเก่ามาใช้ครับ
กล่องหมด
กล่องพัสดุ
กล่องตัวนี้ครับที่บรรจุพระหมดก็เลยห่อเป็นกระดาษอ่านี่สบายใจ อันนี้สวยไม่แพ้กับเมื่อคืนเลยนะครับ เมื่อคืนนี้เห็นผมเปิดไหมเห็นเห็นใช่ไหมอันนี้สวยไม่แพ้เลยเพราะว่ากระจกเลยครับอันนี้
ผิวกระจกครับ
อันนี้อันนี้คือรุ่นสบายใจปีสามเก้าเนื้อเงินผิวกระจกเลย
อืม
อันนี้ก็สวยไม่แพ้ในนั้นเลย แล้วสวยมากๆครับ อันนี้รุ่นสบายใจ ปีสามเก้านะครับเนื้อเงิน สร้างไว้แค่ สี่พัน องค์เท่านั้นต่อไปพระพระเหล่านี้จะหมดครับพี่พี่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เช่าแล้วอ่ะ คุณพี่นฤนาถก็คงไม่ได้คิดจะปล่อยถูกต้องไหมใช่ไหมเราสะสมเพื่อบูชาเพื่อเสริมอะเสริมยิ่งและยิ่งบูชา มันไม่ติดขัด ใช่ไหมครับ ปัญหาชีวิตมันไม่ติดขัดก็เลยมันจะเลยคนที่เช่าไปแล้วก็เคยไม่ค่อยได้ปล่อยออกมาพระเครื่องที่หมุนเวียนก็เลยจะน้อยลงน้อยลงน้อยลง อันนี้ อันนี้เป็นรุ่นอะไร รุ่นเมตตา มหาลาภปีสี่สิบกับรุ่นปลดหนี้ปีสี่สิบ อันนี้พร้อมกล่องเดิมเลย อ้าว กล่องอยู่นี่อ๋อพระไปเลี่ยมปะ
เรียบครับ
พระน่าจะส่งไปเลี่ยมครับพระน่าจะส่งไปเลี่ยมอันนี้กล่อง พระน่าส่งไปเลี่ยม
โอ้โหขับวนกว่าจะเจอโกดังอะค่ะ อยู่ไม่ไกลนะคะ
ผมเพิ่งทำงานเสร็จเลยรดน้ำต้นไม้
อืม
ทำงานอยู่เทศบาล
อ๋อ
อ๋อครับคุณพี่
ไม่ไกลใช่ไหมคะ
เทศบาลบางบ่อให้ไก่
อ่าก็จริงๆก็ใกล้
ผมเพิ่งรดน้ำต้นไม้แต่คนไม่มาทำงาน
ๆอืม
รถรถ ขับรถไม่มีคนขับนะ
อืม
โอ้โหอันนี้สวยกิ๊บเลยนะครับแดงแป๊ดเลยคุณพี่ดูครับดูผิวไฟดิ นี่ฮะนี่แดงแป๊ดนะฮะอันนี้รุ่นเงินล้านนะครับนี่คือรุ่นเงินล้านจัมโบ้
อืม
หลวงปู่หลิวท่านสร้างและปลุกเสกไว้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยจัมโบ้นะครับ นะเงินล้านนี่
กลัวคนรถจะร้อนนะแดด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคุณพี่ <laughs> ยินดียินดี
เออ
นะ
เนื้อหมอกมา
มันก็ได้
ยินดียินดีเลยครับ
เพราะแดดแรงมากเลยช่วงนี้
ใช่หน้าหนาวใช่ไหมคะแดดแรง
หน้าหนาว
อันนี้ครับอ่านี่
หนูว่านอนไม่หลับไปสองสามวันเลยว่ะ
ได้ไปเซตหนึ่งแล้วอันนี้อันนี้ผม
กลัวของหายมากเลยหนูว่าโอ๊ย
ผมนึกว่า ผมคิดว่ากล่องนั้น อีกกล่องมาแล้วกล่องเป็นกล่องใหญ่เหมือนกันนะ
อืม
เป็น
ไม่ใช่ใช่ไหม
ผมสั่งหลายกล่อง พ่อรวยส่ง
อืม
อ๋อหลวงปู่รวยคุณพี่ก็เก็บสะสมเหมือนกันนะ
พ่อรวย วัต
อ๋อ
อืม
โก
หลวงปู่รวยวัดตะโกเดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวผม ลองเอามาให้ครับ
ผมก็ได้มา
เมื่อกี้ไปพนักงานเขาก็เยอะนะคะไม่ใช่น้อยๆแต่ของอะไปอยู่ด้านหลังนู่นหนูว่ามันน่าจะตกหล่นแล้วไม่มาส่งสักทีเงี้ย
ดูครับ อันนี้แพ็คให้อย่างดีครับแพ็คอย่างดี
หนูละต่อไปอะถ้าอย่างนั้นอะหนูมาส่งแล้วก็เรียกไลน์แมนหรืออย่างงี้ดีกว่าคุณพี่สบายใจกว่าหรือไม่ก็เป็น
ให้ส่งที่ทำงานก็ได้
เป็นแฟลชก็ได้
ได้ครับ
เคอรี่เพิ่งเคยเป็น
อ่าฮะอันนี้อันนี้กล่องนี้ใหญ่ชุดใหญ่หน่อยนะครับ นี่ครับ ชมพร้อมกัน อันนี้ชุดใหญ่ นี่ครับสวยไหมคุณพี่
สวยครับ
อ่ะคุณพี่จับไปชมก่อนปลดนี่ องค์เมื่อกี้ที่กล่อง สวยไหมยกซุ้มหัวสิง
สวยครับ ครับ
ฟรีเพชรแท้ให้สองเม็ดเม็ดใหญ่ๆ <laughs> สำหรับลูก
สนใจมากครับ
ลูกค้า วี ไอ พี นะครับแล้วก็ อ่านี่สามรวย
สำรวย
สามรวย
สำรวยรวยครับ
อ่าสามรวย เนื้อสตังแจกกรรมการอันนี้ก็สวยมาก นะครับอันนี้แล้วนี่คู่นี้คู่นี้เด็ดเลยครับคู่นี้คือรุ่นมหาลาภนะ มหาลาภมีเนื้อนวะโลหะและเนื้อทองแดงหลวงปู่หลิวสร้างไว้ในปีสามหกนวะในสร้าง สี่พัน องค์ทองแดง หนึ่งหมื่นสองพัน องค์นะครับต่อไปนะพระสวยๆแบบนี้นะพี่ จะหาไม่ได้แล้วแล้วนี่ล็อกเก็ตหลังเงิน
ครับ
ล็อกเก็ตหลังเงินอันนี้น้อยมากพบเจอน้อยแล้วที่สวยสมบูรณ์แบบนี้อันนี้เงินล้านสามกษัตริย์ กระไหลเงินกระไหลทองกระไหลนาค นะอันนี้ นักเลงเนื้อผงนักเลงอันนี้ไว้สยบนักเลงนะไม่ใช่ให้เราเป็นนักเลงนะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
นะ
ไม่ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ให้เราเป็นนักเลงอันนี้รุ่นสยบนักเลงนะครับแอดมินกล้องไม่ตรงค่ะนะนี่รุ่นสยบนักเลงนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามแล้วนี่ลาภยศครับสวยไหมคุณพี่
สวยครับ
สวยกิ๊บเลยอ่ะพี่ถือพระพี่ทั้งนั้นแหละ <laughs> พระพี่ทั้งนั้นเลยนะแล้วนี่อนามัยจัมโบ้ครับแดงแป๊ดเลยนะนี่รุ่นอนามัยจัมโบ้ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับนะท่านสร้างในปีสี่สิบและเปิดให้บูชาในปีสี่สิบเอ็ดนะครับนะอนามัยจัมโบ้นะครับ สวยปิดเลย สวยปิดเลยแล้วก็ ไตรมาส
ครับ
ไตรมาสเล็กสามแชะอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับปีสามหกสวยแดงเหมือนกันครับ นะส่วนใหญ่พระทุกองค์นะครับนะแอดมินอยู่นี่นะครับหน้าปกรุ่นแรกอันนี้น่าจะเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับเนื้อทองแดง นะพระทุกองค์เนี่ย สวยมากอันนี้ปลดหนี้ปีสี่สิบนะครับ นี่ครับสวยทุกองค์อันนี้เหรียญหลวงพ่อสามพี่น้องหลวงพ่อศิลาแรงนะครับปีสี่สิบ นะครับรุ่นสร้างโบสถ์สวยทุกเหรียญเลยนี่ครับของคุณพี่นฤนาถอ่ะวันนี้ก็ส่งมอบนะครับ
อืม
นะครับส่งมอบ นะครับ ขอบพระคุณมากนะคุณพี่ขอบพระคุณมากนะครับอันนี้พี่ใส่กล่องไปเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอดีใจมาก
นะครับอันนี้ในกล่องก็จะมีผ้ายันและพระเครื่องอีกบางส่วนนะครับ นะวันนี้ก็ได้มาเที่ยวบ้านนะครับคุณพี่นฤนาถด้วย <laughs> ขอบคุณมากครับคุณพี่
ยินดีต้อนรับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เชิญมาใหม่
เดี๋ยวรอบหน้าถ้าจำนวนเยอะๆผมขับรถมาส่งเองแล้วเนาะเราเดี๋ยวเรานัดกันอีกทีนึงนะครับขอบพระคุณมากครับขอให้เฮงขอให้รวยยิ่งขึ้นนะคุณพี่จ๋า
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
นี่ก็รวยครับมีโชค